วันนี้เรามาซื้ออาหารที่ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้อะไร จะพาไปดูอาหารสำเร็จรูปนะคะ ที่แบบราคาถูกมาก ไปกัน
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราจะพากันมาวันนี้นะคะ ก็คือ 99 Ranch Market ค่ะ เป็นซูเปอร์ที่มีอายุ 40 ปีเท่านั้นเองนะคะ แต่ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ที่เขาสามารถเจาะกลุ่มตลาดชาวจีนแล้วก็ชาวเอเชียได้นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะ ก่อตั้งเมื่อปีคศ 1984 ค่ะ จวบจนปัจจุบันก็มีอายุแค่ 40 ปีเท่านั้นเองนะคะ เจ้าของเนี่ยเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายไต้หวันค่ะ แล้วก็ร้าน 99 Ranch นี่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ในฝั่งภาคตะวันตกของสหรัฐนะคะ ในแคลิฟอร์เนีย ในรัฐเนวาดา ในรัฐวอชิงตันค่ะ แล้วก็อาจจะมีบางรัฐที่อยู่ในภาคตะวันออกด้วยนะคะ ถือว่าอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของดิฉันเลยนะคะ เพราะว่ามาช้อปปิ้งที่เนี่ยอาทิตย์ละ 2 ครั้งชอบมาก
โอ้ ไหมส่งยีนะคะ เป็น steam bun spinach อันนี้เป็นแบบ BBQ นะ 10 เหรียญ ดูดิ
อันนี้ซาลาเปาของโปรดเลยนะคะ มีทั้งไส้ผัก ไส้หมูสับนะคะ ไส้หมูแดง แล้วก็จริงๆอ่ะ 4 ชิ้นประมาณ 9-10 เหรียญเนี่ยก็ราคาโอเคเลยนะ รับได้เลยค่ะ ส่วนมุมนี้เนี่ยจะเป็นอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น cold dish นะคะ และเนี่ยตรงสีเขียวๆเนี่ยเป็นบะหมี่ค่ะ สมัยก่อนอยู่ที่เมืองจีนกินบ่อยมากเลย แล้วก็จะมีผักดองต่างๆนะคะ หน่อไม้ดอง มีขา มีตีนไก่ แล้วก็มีปีกไก่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็น cold dish หมดเลยนะ แบบ ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยได้ทานตรงนี้หรอกค่ะ แล้วก็มีหมูแดงมั้งตรงนี้ ส่วนใหญ่เราจะสั่งอันนี้นะคะ นี่ตรงนี้ที่จะมีสาหร่ายใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนเป็นยำยำเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็มี น่าจะเป็นบะหมี่ผัดหมี่อะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ อันนี้เมนูนี้เราชอบมากเลยนะ อร่อยมากเลยค่ะ เต้าหู้ผัดกับเห็ดหอม แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ แล้วก็ยำอันนี้ก็ดีนะคะ แตงกวา เต้าหู้ แล้วก็มีใส่หูหมูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารเย็นคล้ายๆกับเป็นแบบออเดิร์ฟก่อนนะ ที่เราสั่งอยู่บ่อยๆนะคะ
โอ้โฮ ใช่ ที่นี่มีอาหารสำเร็จรูปไต้หวันเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ มีเบนโตะไต้หวันด้วยอะ คือแบบ ไม่ได้ทานมานานมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เป็นเบนโตะไต้หวันที่แบบ ราคาถูกมาก 5 เหรียญ 99 นะคะ ตรงนี้ โอ้ นี่ เฮ้ยดูดิ อันนี้มันอารมณ์แบบข้าวหน้าเป็ดอะ เฮ้ย อันนี้799นะ ดูดิ ข้าวหน้าเป็ดเยอะมาก เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ข้าว อ๋อ ข้าวหน้าปลาไหล อืม แล้วเขาก็ มีด้วย นี่ ซื้ออันนี้ไปนะ แต่อันนี้มันเป็นชิคเก้น ดูดิ599ถูกมากเลย คือ นี่นี่นี่มีข้าวหมูแดงด้วยทุกคน เฮ้ย ข้าวหมูแดง เฮ้ย ข้าวหมูแดง599เองอะ
หลายคนอาจจะตกใจนะคะว่าราคา5เหรียญ99เนี่ยถูกแล้วหรอ เป็นราคาไทยก็ประมาณเท่าไหร่คะ 200 กว่าบาทเนาะ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเทียบกับราคาอาหารในนครลอสแอนเจลิสถ้าเราไปทานข้างนอกนะคะ มื้อหนึ่งเราต้องจ่ายอ่ะขั้นต่ำเลยนะ คิดว่าน่าจะประมาณ 12-15 เหรียญเลยนะคะ การซื้อข้าวกล่องแบบนี้ถือว่าถูกแล้วก็อร่อยถูกปากแน่นอนค่ะ
อ๋อ มีของหวาน นอกจากนี้ก็มีนี่ขนม มุมขนม ตึ้ง เป็นชีสเค้กแบบไต้หวันนะ ดู โอ้โฮ น่าทานมากๆ เฮ้ย โอ๊ย ชีสแบบแน่นมากเลยดูดิ โอ้โฮ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะ ว้าว ราคาเท่าไรเอ่ย ขนมเปี๊ยะ 14 เหรียญ 99 ก็ ปกติ ก็ อืม มีหลายหน้ามากเลยนะ อืม ขนมเปี๊ยะนะคะ ของไต้หวัน เฮ้ย คือมันแบบของกินดีมาก เดี๋ยวดู ข้าวนี้ คือแบบ คือ ข้าวหมูแดงอะดีมาก เดี๋ยวพาไปดูเป็ดย่าง โอ้ มีเกาลัดนะคะ นี่มีอาหาร ว้าว เป็ดพะโล้ ว้าว เป็ดพะโล้4เหรียญ มีขาหมู เอ๊ย อันนี้ขาหมูพะโล้ และนี่ก็คือ พะโล้ค่ะทุกคน Yeah นี่นะเขามีอันนี้ด้วย แล้วแบบตลาดนี้นะ มีแต่คนพูดภาษาจีน <laughs> ไม่มีต่างชาติเลยน้อยมาก เหมือนอยู่เมืองจีนเลย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ละ
ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะคะช่วยชีวิตเราได้มากๆเลยค่ะกับการใช้ชีวิตที่นครลอสแอนเจลิสนะคะมีอาหารไต้หวันอาหารเอเชียที่อร่อยแล้วก็กินได้แบบว่าไม่เบื่อเลยนะคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมาสัก2รอบนะคะมาซื้อกับข้าวตุนไว้แล้วก็ราคาไม่แพงถือว่าเป็นวิธีการประหยัดการใช้ชีวิตในลอสแอนเจลิสได้ดีทีเดียวเลยนะคะ และที่นี่นะคะก็คือ 99 Ranch Market ค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็มาดูผลงานกันซะหน่อยนะที่เราซื้อมาค่ะและนี่ก็คือข้าวหมูทอดที่มีไข่แล้วก็มีผักให้ด้วยนะคะอันนี้อร่อยมากๆเลยส่วนอันนี้นะคะเป็นหมูแดงค่ะทุกคนเห็นแบบนี้นะเป็นไงแค่สีก็กินขาดแล้วเนาะ คือเนื้อเนี่ยฉ่ำมากเลยแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะว่าแบบมันดีมากมันกลมกล่อมมากๆทำเป็นข้าวหมูแดงก็ได้นะคะปกติก็จะซื้อมาตุนไว้ที่ตู้เย็นค่ะ ส่วนตัวนะคะก็จะซื้อ2เมนูนี้บ่อยมากๆค่ะหมูแดงแล้วก็ข้าวหมูทอดนะคะอ๋อแล้วก็อีกเมนูหนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือเป็น เต้าหู้นะคะผัดกับเหมือนเป็นยำๆอะยำกับเห็ดหอมแล้วก็เห็ดหูหนูเมนูนั้นน่ะก็ชอบมากๆค่ะดูสิหมูทอดนี้มันน่ากินมากๆเลยอ่ะแต่ไขมันก็สูงอยู่เหมือนกันนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามคลิปวิดีโอกันด้วยนะคะแล้วในคลิปหน้าเราจะพากันไปสัมผัสการใช้ชีวิตในนครลอสแอนเจลิสกันอย่างไรติดตามชมนะคะ